ลงทุนกับความเป็นไปได้ทุกอย่างครับผม แล้วคุณจะสมหวังตามที่คุณต้องการครับ สวัสดีครับ ชื่อพฤกษลีอ่อนครับ ชื่อเล่นชื่อ PK ครับ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับชลบุรี สอบติดโรงพยาบาลราชวิถีม.รังสิตครับผม ผมได้สมัครคอร์สข้อสอบของสอบเตรียมติดเข้าแพทย์รังสิตครับ ข้อสอบเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยค่อนข้างตรงในหลาย ๆ จุดครับผม มีความแม่นยำวิชาภาษาอังกฤษก็เหมือนกันครับผม แต่ว่าวิชาชีวะเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็เกินไปบางส่วน แต่ว่าบางจุดก็ตรงมาก ๆ เหมือนกันครับผม ส่วนเคมีกับฟิสิกส์ตรงครับ ส่วนตัวผมชอบการเรียนการสอนที่นี่ เพราะว่าผมได้ลงเรียนคอร์สความถนัดแพทย์มาครับผม ตอนแรกผมกังวลมากหลังจากสอบติดข้อเขียน เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องการเขียนรีซูม การสัมภาษณ์ ความถนัดแพทย์เฉพาะของที่นี่ที่เขารับอะครับผมแต่พอได้เรียนปุ๊บผมก็โล่งในหลาย ๆ ด้านเขาช่วยในเรื่องของรีซูมได้ดี ช่วยในเรื่องของการสัมภาษณ์ ช่วยแนะแนวต่างๆ แล้วก็ความถนัดแพทย์ติวได้เยี่ยมมากครับฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปทุกคนนะครับผม ถ้ามีใจรักที่อยากเป็นแพทย์จริงๆ ลงทุนกับความเป็นไปได้ทุกอย่างครับผม แล้วคุณจะสมหวังตามที่คุณต้องการครับ ได้จริงติดจริงที่ MST MED ครับ